ครับท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงได้เดินทางมาหาคุณตาเลี้ยงงัวเนาะคุณตาเลี้ยงงัวนี่ก็เป็นคนหนึ่งครับที่ฝันแม่น ช่วงหนึ่งมีผีเจ้าที่มาบอกคุณตาเขาสองงวดสามงวดครับผม หลังจากนั้นมากะ เขาบ้างหลุดบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเนาะครับผมเนาะในเรื่องความฝันเนาะแต่ว่าคุณตาเลี้ยงงัวนี่ยอมรับอีหลีครับว่าเป็นคนฝันแม่น ครับมื้อนี้เพิ่นก็ฝันอุ้ยฝันดีได้ว่าซั่นพอเที่ยงว่าซั่นฟ้าวมาเด้อเพิ่นว่า มีตัวเลขให้แล้ว ผีจังไดมาญาติกินข้าวคนแห้งศูนย์ศูนย์หิวข้าวเนาะมาปัดมือปัดโลดว่าซั่นอ่ะเรื่องราวสิเป็นจังไดตัวเลขสิเป็นจังไดเดี๋ยวพอเที่ยงจะให้พี่น้อง ไปฟังจากปากคุณตาเลี้ยงงัวเนาะครับผมเนาะแต่ว่าก่อนชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ด้าชาแนล V2 ด้วยนะครับ
ไปเนาะ
ครับ
บ้านพ่อใหญ่นั่นอยู่ใกล้ๆต้นไม้มันแล่นขึ้นทั้งต้นไม้เลย
ครับ
ผีนั่นแล่นพ่อใหญ่ก็ยางสติ๊กยิงกดว่าตกตุ่มลงมาบาดนี้แล่นไปเลยพ่อใหญ่ก็เลยบ่ได้ยำนะ
ครับ
แนมขึ้นต้นไม้อีกมันขึ้นไปจังไดคือขึ้นได้พ่อใหญ่ว่า มาท่านี่ก็เห็นเด็กแดงจึงคืงอยู่เทิงต้นไม้หัว
แดงจึงครึ่งเลย
มัน แดงจึงคืงเนี่ยมันให้โชคกูตัวนี่ว่า
จะไปเขียนไว้ในหันที่เนาะครับ
บ่จักแต่ว่าเห็นเด็กแดงจึงคืงได้28กับ35มันติดอยู่ต้นไม้
เลขแดงจึงครึ่งอยู่ต้นไม้บ่พ่อ
แม่น แดงจึงคืงทั้งสองตัวเลยยำมันไปมันแล่นไปขึ้นต้นไม้นะพ่อใหญ่ก็เลยเอาหนังสติ๊กยิงยิงต้นอุบลงมาแล่นไปเลย
นี่ยังตกพ่อ
ผีนั่น
โอ้คือยิงแม่นแท้อีพ่อคือยิงแม่น
ตกอุบลงก็แดนเลยพ่อใหญ่ก็เลยบ่ยำ
ค่ะ
พ่อใหญ่ก็เลยแนมขึ้นต้นไม้นะ
เห็นเลขบ่ปะนี้
ไปเห็นเด็ก28กับ35
ชัดอยู่บ่พ่อ
อุ้ยกษัตริย์เนาะพ่อใหญ่ว่าคือคักแท้ มันให้โศกกูตัวนี่ว่า คันแนวนี้ก็ แม่นแนวมันได้เด้พ่อใหญ่ว่า
ค่ะ
ก็เลยบักคับบักค่ายไปก็เลยหูเมื่อขึ้นนะ
ค่ะ
ครับ
มันเป็นจังซี่ล่ะบ่าวแอม
มือมันมากวักข้ามือเลยบ่ครับเนี่ย
ที่แรกนั้นมันบ่ได้กวกแล้วเขาดูดมือลง
ครับ
ตกอับลงว่าซั่นตกโปกลง
ที่แรกนั่นตานั่นกินข้าวอยู่
แม่นกินข้าวอยู่เอาใส่ปากบัดเทื่อนี่ก็เลย ปั่นไปจำถ้วยนะ
ครับ
มันเอามือมาปัดเลย
โอ้
โอ้ยมันจังไรนี่ ทั้งตาว่า
ครับ
เนี่ยเบิ่งรถห่วยผีตัวนี่ว่า
โอ้
โอ้พ่อใหญ่ก็กล้าเลยขามันก็น่าเลยว่ามันคิดว่า ญาติอยู่ญาติกินอยู่ลุกใส่กันโดดแล่นออกจากตารางเฮือนเลยนะ
พ่อกำลังหิวข้าวแม่นบ่
อืม
แม่น
เห็นหน้าเห็นตาบ่ล่ะครับ
บ่เห็นแต่ว่าปรากฏว่า
ค่ะ
เป็นทรงผมยาวๆคนกำๆแต่ว่าก็บ่ใหญ่ดอกคนสีเตี้ยๆว่าซั่นซะพ่อใหญ่ก็ไหลหนังสติ๊กก็ยำเลย
ดำๆบ่ครับ ครับ โอ้
ยิงเลย
มัน ยิ่งได้ขลาดขึ้นต้นไม้ ขึ้นต้นไม้พ่อใหญ่ก็ยืดสัง
ยิงสติ๊กเล็งใส่เลยบ่พ่อ
สติ๊กใส่ตกอุบลงมาเลยนะ
บ่แม่นกระป๋อมเนาะเจ๊
ป้าดิพ่อคือยิงแม่นแท้พี่น้อง
ครับ
ก็จังว่าที่ว่า
ครับ
เลขอยู่สูงบ่หึ
โอ้
เนาะเลขสูงครับ
แสดงว่าเลขบน
ค่ะ
ครับ
เลขข้างเทิงเนาะพ่อเนาะ
มีสองหางเลย
พ่อใหญ่ก็บ่จักคือกันจักแต่ว่ามันให้เลขก็เด้นี่ว่า
แต่ว่าขึ้นบนลงล่างพร้อมได้ล่ะ
ครับ
มันก็มีสองตัวเนาะ
มันหลุดลงมาอยู่
เพราะว่าขึ้นไปบนให้บอกคุณตายิ่งหนังสติ๊กที่มันก็ตกลงมา
ค่ะ
พ่อใหญ่นี่ว่าโอ้ฝันแปลกๆตัวนี่บ่เคยฝันจักเทื่อไร
บ่เคยฝันแบบนี้บ่ค่ะ
บ่
เขารุดข้ามือนี่บ่เคยเลย
เคยเลยตัวนี้ว่าพ่อใหญ่ก็ว่า มันเป็นโชค ของกูละตัวนี่คือว่านะ
ยิงกระถือพร้อม
ก็เลยโทรหาบ่าวแอมนะ
ค่ะพ่อ
บ่าวแอมเอ้ยได้เลขดีแล้วเด้นี่ว่า บ่าวแอมก็เลยมาก็เลย ไปพ้อกับหมู่เจ้านี่บ่จักแล้วก็เลยมานำกันก็ถือว่าโชคก็เด้นี่ว่า
พอดีได้ตอน FC ทางเจตังนำเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
พอดีเจ้เพิ่นมาธุระครับ
แม่น
ค่ะ
ผมเพิ่นก็ได้ลงมาหาพร้อมพอดีเลย
บ่ ก็เลย
มาเอาตัวเลขทางไฟอุบลไปบอก FC ทางผล
ตานี่คิดเห็นบ่าวแอม
ค่ะ
ก็เลยโทรบอกคนโอ้ยฝันคักจะได้บ่าวแอมเลยมาเอาเลขเด้อก็เลยว่านะ
ค่ะพ่อ
ครับ
ก็จังว่าเห็นไทยหมู่เจ้ามานี่ก็ถือว่าสิโชคนำกันบ่จักเนาะ
มีโชคไปฝาก FC เนาะครับเจตังเนาะครับพี่บุญธรรมครับผมครับ
สาธุเด้อคุณตาเลี้ยงวัวนะคะ แล้วก็ทีมงานบ่าวแอมพ่อเทืองนะคะ
ครับ
ที่เอิดมาเอาโชคลาภนำฝาก FC นะคะ ในงวดวันที่16เนาะพ่อเนาะ
ครับ
แม่น
16 กุมภาพันธ์เด้อพี่น้องพ.ศ. 2568 นะคะ ตัวเลขอันนี้ก็คือเป็นตัวเลขของคุณตาเลี้ยงวัวนะคะ
อันเป็นจังไดครับอันผีเจ้าที่ที่อยู่ฝั่งห้องอันมาบอกว่าครับ
มิดเลยบ่
ว่าต้องหันบอก50ได้หางเดียว ออก 51ติด
มาเลยนะ
อื
แต้มหนึ่งเนาะครับพ่อเทือง
มใกล้เคียง
มันสิว่าผิดก็บ่แม่นได้เว้านำผีนำสางบางครั้งเพิ่นก็บอกบ่ได้ตรง
แม่นบ่ครับพอมีสามดาว
ผีบอกหนคนบอกขึ้น
แบบ แม่นบอกอาจเพิ่นจะออกเฉียดๆนั่นล่ะแต่ว่า
ถ้าเพิ่นให้มาไอ้
เพิ่นบ่ได้บอกตรงๆแม่นต้องขึ้นต้องลงพร้อม
หางเดียวเราต้องขึ้นกับลงเนาะ
อันพ่อใหญ่เที่ยงผีตัวนี้เดี๋ยวมันสิแน่นอนครับ
แล้วก็
แม่นบ่คุณ
ฮะ
ผีตัวขึ้นต้นไม้นี่ที่
ตา
ตัวนี้บ่พ่อ
ตัวแรกมันก็ตัวแดงจึงคืนอยู่นะ
ค่ะ
ห่วยจังว่ามันก็สิให้โชคกูคักแท้นี่ว่า
ที่แรกใจหายบ่
ห่วยน้ำขากันนะเนาะน้ำกระทุนยิงว่าซะ
จนได้ยิ่งตกลงมาเลยสิค่ะ
แม่นหนังสติ๊กยิงเลย
อ้าว
ตกลงมาจากต้นไม้มันก็ลุกแล่นไป
ค่ะ
พ่อใหญ่บ่ได้ยำดอก
ค่ะ
แนมเบิ่งต้นไม้บนมันตกลงนั่นไปเห็นเด็กแดงจึงคืนอยู่
ค่ะ
สิบ่มีพี่มีน้องบ่เนาะบ่มีผู้ใดเฮ็ดให้กินบ่เนาะจะ
โอ้
ค่ะ
ว่ามาญาติจากญาติกินเนาะ
จังว่าว่าจริง
เป็นหิวที่นี่
ก็บ่แน่เด้
ก็สิหิวแหล้ว
เนาะ
แต่ว่า
เพิ่นมาบอกโชคหั้นนะ
มันพอบ่บอกว่าซื้อเอาเด้อเด็กมันพอบ่ว่านะ
ค่ะ
ครับ
ตาก็แปลกใจอยู่ ก็จังว่ามันให้โชคคือให้พิศลานบ่แนวนี้ว่าซั่น จังว่า
ค่ะพ่อ
ด้วยก็ด้วยนำกันทุกๆละเฮา
ก็เพิ่นใจโชคนั่นล่ะจังแล่นขึ้นต้นไม้แล้วก็ตกลงมามันก็จะไปเห็นตัวเลขอยู่เทิงต้นไม้เนาะซั่นก็สิบ่เห็นตัวเลขเนาะเจ้เนาะ
ค่ะ
คัน
คำถามเป็นสามตัวล่ะครับมีบ่ครับงวดนี่ครับวันที่16นี่ครับคุณตาเลี้ยงงัว
โอ้ตัวนี้ก็พ่อใหญ่ก็บ่จักเนาะจักสิว่าจังไดคันเว้าไปแล้วมันก็สิ เป็นการบ่ แม่นมันก็สิบ่
ย่านว่าขี้ตัวบ่พ่อ
ก็บ่ว่าดอกคือหมายความว่าเฮานี่มัน
มันเห็นเท่านั้น
มันเห็นเท่านั้นบ่จักสิเว้าไปนะ
เอาซ้ำความฝันเอาซ้ำตาเห็น
แม่น เอาซ้ำเห็นนี่ล่ะ
ในฝันเนาะ ค่ะ
เว้าไป ก็บ่ฮู้สิเว้าว่าง่ายๆจ้ะ
ครับ
มันฮู้มันเห็นก็28กับ
ค่ะ
53ตัวมันเห็น
ชัดคักเนาะ
นี่ก็ ลองเบิ่งพ่อใหญ่ก็สิลองคือกันละ
53หรือ 35 ครับ
ครับผม
อัน35
บ่ครับ35
3553ตัวเดียวกันนั่นละ
35
ก็ให้ FC กลับไปนำทะเบียน
กับ 28
ครับน้ำเนาะครับเนาะ
กันไว้เนาะ
3553 2882เนาะ
ครับ
สลอกในความฝันน่ะก็หลายก็มาหับมาหายไปเด้อ
นั่นออกแล้วว่าท่าน
นั่น
ออกแล้วมันก็จะบอกเลขคือกันเนาะ
อ้าวเดี๋ยวบ่เที่ยงจะพาพี่น้องไปเบิ่งตัวเลขเนาะครับผมเนาะครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของคุณตาเลี้ยงวัวเนาะครับผมเนาะเป็นผีเป็นแลนขึ้นต้นไม้คุณตาไล่ยิ่งว่าสั่นเครียดหลายคนกำลังกินข้าวกำลังสีกำลังหิวๆนะครับผมมาปัดข้ามเขาลงศูนย์แห้งเอาหนังสติกไล่ยิ่งแลนขึ้นต้นไม้ไปเห็นตัวเลขครับผมคล้ายๆเพิ่นจะมาให้โชคกันล่ะแต่คุณตาก็บ่ฮู้จักเนาะเพราะว่าผีกับคนมันจะบ่สื่อสารกันบ่ค่อยฮู้จักอ่ะไผมาก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งครับผม2835นะครับผมเนาะ
ออกแท้
บ่หลายตัวครับผม ถามให้แล้วครับถ้าท่านไหนว่าเมื่อบ่ถาม3ตัวเนี่ยถามให้แล้วแต่คุณตาว่าเห็นแค่นี้ตัวแดงจึงคืงไผมากระจัดคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานนะครับผมเนาะนั่นย้ำอีกแล้วออกแล้วออกแล้วว่าสั่นอ้าวมั่นใจแน่นอนครับผม2835ไปแล้วก็กลับมานำเด้อครับผม2882 3553ขึ้นบนลงล่างพร้อมนะครับผมเนาะทุกท่านเนี่ยทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมโชคดีมีตังค์ใช้กันทุกๆคนนะครับคลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าจะฝากไปใส่เด้อครับท่านผู้ชมเพื่อมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นสีผึ้งหนองช้างขอบคุณคุณตาหลายๆครับ
ครับขอบคุณครับ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดโตไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ชายเห็นผู้ชายหลงหรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขายเคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ
อืม
ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปูนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับหมดแล้ว <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจังที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน
อืม
ปู่รอดธรรมทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา